เคยรู้สึกไหมคะว่าเราตามหา ว่าเราอะ เป็นใคร เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร แล้ว เรามีความสุขแบบไหน หนูดีเคยตั้งคำถามนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยค่ะ เด็กมากๆ เรียกว่าตั้งแต่จำความได้เนอะ เราก็จะมีความรู้สึกเชื่อมโยง กับ อะไรบางอย่าง ประเภท Sixth Sense แล้วเราก็รู้สึกว่า นี่คงเป็นสิ่งธรรมดาที่คนอื่นๆเขาก็คงจะเป็นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย พอได้พูดคุยกับหลายๆคนก็เลยรู้ว่าคนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบเราอะ หลังจากนั้นมาก็ เติบโตมาด้วยความสงสัยอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้แม่นค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณป.4 แล้วก็ สงสัยว่าภาพที่เราอะ เห็น มันคืออะไร คือตอนนั้นน่ะมันเกิดเหตุการณ์ที่ เล่นๆอยู่กับเพื่อน แล้วเราก็เห็นภาพ รู้ว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า แล้วมันก็เป็นฉากๆ เหมือนกับเดจาวูขึ้นมาค่ะ เราก็รู้ว่า เนี่ย เดี๋ยวจะมีคนเขาเดินมาตรงนี้ พูดประโยคนี้ แล้วเราอ่ะ จะทำสิ่งนี้ หลังจากนั้น มันก็เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆ ในไม่กี่นาทีต่อมา ก็เลยเกิดความสงสัยในตัวเองค่ะ ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันคืออะไร แล้วที่สงสัยไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้า มันเป็นอะไรอะ แล้วเราอะสามารถ ทำให้มันไม่เกิดได้ไหม เหมือนเราสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ไหม หนูดีเติบโตมากับในครอบครัวที่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักค่ะ แต่ว่า เรียนโรงเรียนคริสต์มา 12 ปี เชื่อไหมว่า แม้ว่าเราจะนับถือพุทธ เชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อในเรื่องของบุญบาป แต่ว่า ในทางกลับกันนะคะ หนูดีก็เชื่อในศาสนาคริสต์ด้วย แล้วตอนที่เรียน สมัย มัธยมก็มีโอกาส ได้ไปเข้าค่ายคำสอนของ ศาสนาคริสต์ค่ะ ของโรงเรียน เพราะว่าเรียนโรงเรียนคริสต์ ก็ได้เห็นบทต่างๆนานาที่มันเป็นบท เขาเรียกว่าคำสอนเนอะจากคัมภีร์ต่างๆ จากไบเบิล พูดถึงเรื่องความรักการให้อภัยการเป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็สงสัยมาโดยตลอดว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไร บทหนึ่งที่จำได้ จนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือ ความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่จดจ้องความผิดของผู้อื่น ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ท่องสิ่งนี้มาเรื่อยๆ โดยที่ เราไม่ได้เข้าไปในความรู้สึก ไม่เข้าใจว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะมันคืออะไร เราก็เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง เชื่อในหลายๆศาสนามากๆเลย เราก็เชื่อว่าทุกๆศาสนาเนี่ยสอนให้เราเป็นคนดี แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอค่ะ ที่จะมาตอบโจทย์ความต้องการว่า เฮ้ยแล้วเราเป็นใครมาจากไหน เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร จนกระทั่ง ได้มีโอกาส ในการไปศึกษา การปฏิบัติธรรม แต่เป็นการปฏิบัติธรรมแนวจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมแบบ ที่เดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็ ถือศีลไม่ใช่แบบนั้น เคยมีความคิดค่ะตอนเด็กว่า ในช่วงม.6 เนี่ยม.5 ม.6 ทุกๆคนเตรียมที่จะเอ็น เข้ามหาลัยที่ มีชื่อเสียง ต้องเรียนให้เก่งเพื่อให้เราเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม ตอนนั้นก็ตั้งคำถามค่ะว่า ทำไมเราต้องใช้ชีวิตเหมือนหนูถีบจักรหรอ มันคิดแบบนั้นจริงๆนะว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบหนูถีบจักร ที่มันจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆตามกระแสสังคมที่ใครเขาว่าดีเราก็ต้องทำตามนั้น นั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้ หนูดีได้ตัดสินใจซื้อหนังสือ เกี่ยวกับธรรมะมาอ่าน อันนี้คือ ข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสมัยเด็กๆไปเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแนวแบบ จิตวิญญาณเป็นแนว Sixth Sense ซึ่ง เอาเป็นว่าเราแค่รู้แล้วกันว่า เรารับรู้ได้นะคะไม่อยากเล่าลงรายละเอียดมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แก่นสาระสำคัญอะไร ที่จะทำให้ เราช่วยเหลือคนอื่นๆได้ นะคะคือ การที่ เราได้เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างเริ่มเห็นความทุกข์ทั้งที่ชีวิตเราอ่ะก็ไม่ได้ ทุกข์แบบโอ้โหทุกข์โคตรโคตรชีวิตลำบากตากตามไม่เลยแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันกลับรู้สึกว่าชีวิตทุกข์แล้วชีวิตไม่ควรจะเป็นแบบนี้ คนเราทำไมจะต้องใช้ชีวิต แบบนั้น ก็เกิดคำถามวนมาอย่างเงี้ยคิดดูนะคะว่า มันเริ่มเกิดคำถามเนี้ยตั้งแต่ประถมอะ จนเรียนมหาลัยจบแล้ว เราได้ทำงานที่ เรามีความสุข ในงานที่ทำ แต่งานนั้นก็ไม่ใช่ สิ่งที่จะตอบโจทย์ภายในใจของเราค่ะว่า เราเป็นใครมาจากไหนและเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรกันแน่ และเราเผลอที่จะใช้ชีวิต ไปตามสังคมค่ะที่เขาว่าดี ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปเรื่อยๆจน กระทั่ง มาถึงอายุ เข้าเลข3ก็เกิด turning point บางอย่างในชีวิตขึ้น ที่ทำให้เราเริ่มกลับเข้ามาหาตัวเองมากขึ้นว่า เฮ้ยเรามีความอยากมากๆเลยนะเรามีความคาดหวัง ในการใช้ชีวิตมากๆและความคาดหวังนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวเราเองค่ะ มันทำร้ายคนที่ อยู่ใกล้ชิดเราด้วยเพราะว่าเขาก็ซึมซับพลังงานเหล่านั้นไปโดยไม่รู้ตัว เราได้แต่โทษตัวเองและเราก็ไม่ชอบตัวเองด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวนะคะแต่ว่า สภาพร่างกายก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่า มันเริ่มเกิด เขาเรียกว่าภาวะที่ ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิด แล้วไม่รู้ว่าอะไรอะระบบการทำงานของร่างกายมันรู้สึก มันเปลี่ยนไปมันอาจจะด้วยเพราะว่าเรา อยู่ในช่วงวัยเปลี่ยนผ่านจาก เลข2มาเป็นเลข3ด้วยหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นน่ะ พอโควิด ก็อาจจะทำให้ภูมิเราไม่ค่อยดีด้วยตอนนั้นก็ หน้าก็เห่อะมากๆสิวเห่อะแบบสุดๆเกิดมาไม่เคยมีสิวเยอะขนาดนั้นมาก่อน แล้วก็ เด็กๆอ่ะเราไม่เคยมีปัญหาผิวเลย เราก็ไม่เข้าใจอย่างมากสุดก็แค่แบบผิวเป็นผด นั่นก็ถือว่าเยอะและอุดตันก็อุดตันแบบ เล็กน้อยแต่ไม่ได้เยอะขนาดตอนนั้น ตอนนั้นก็รู้สึกท้อแท้กับชีวิตมาก ใช้เงินในการแก้ปัญหา ให้เร่งด่วนที่สุด เพราะว่าทนไม่ได้กับการที่จะ มีสิวแล้วมองหน้าตัวเองแบบนั้นไปเรื่อยๆ มันก็ได้ตกผลึกอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ความคิด แต่มันคือทางสุขภาพภายในทั้งกายภาพเราทุกๆอย่างมันแสดงออกมาไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นน่ะมันก็เข้าโหมด ชีวิตมันพาเข้าโหมดค่ะ เห็นไหมว่าชีวิตเราอะ ถ้าเราไม่เลือก เราจะถูกกำหนดให้เลือกเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ การที่เราไม่เลือกอะ นั่นก็คือเราเลือกแล้ว พอเข้าสู่โหมดนั้นชีวิตก็ทำให้ได้เรียนรู้ว่า ไม่มีอะไรอะที่มันได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่างหรอก แล้ว สิ่งที่เราตามหาที่สุด ในชีวิตคือการมีชีวิตอย่างมีความสุข การมีชีวิตที่เราเข้าใจตัวเอง เรารักตัวเอง หนูดีใช้เวลาในการ ค้นหาตัวเองเนี่ยนานมากๆนะคะ มันเกิดบททดสอบหลายครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า บททดสอบเนี่ยมันจะคล้ายๆเดิม อาจจะมีการเปลี่ยน ตัวละคร เพื่อให้เราอะ ได้เข้าใจว่ามันเกิดแพทเทิร์นเนี้ยซ้ำๆขึ้นอีกแล้วนะ จนสุดท้ายอะค่ะ มันมาถึงจุดที่ เราค้นพบกับ การ ศิโรราบหรือการ surrender เราศิโรราบให้กับ ทุกอย่างเพราะว่ามันเหนื่อยมากๆแล้ว เหนื่อยกับการที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วเรายิ่งหาคำตอบมันยิ่งไม่เจอ จนกระทั่ง ได้มาค้นพบ ตัวเอง ในช่วงที่ทำงานค่ะ เราผ่านกระบวนการหลายอย่างมามากๆวันหนึ่งอ่ะเคยคิดนะว่าเราจะเลือก เดินเส้นทางของตัวเองใหม่เนี่ย ทำอะไรดี ก็ ตัดสินใจอยู่ค่ะว่าเราจะไปเรียนเป็น healer ดีไหม หรือเราจะไปเรียนอะไรที่มันเป็นความถนัด และเรามีพื้นฐานในสิ่งนั้นมาอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะไปเรียนเป็น Image Consultant แล้วก็เลือกที่จะไป Certify ด้วย เพราะว่าเราจะได้มีความรู้ที่เขาเรียกว่ามีมาตรฐานสากลเนาะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ๆก็มโนตั้งตนขึ้นมา บวกกับประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาในเรื่องความรู้เกี่ยวกับศิลปะดีไซน์นะคะ หนูดีเกิดมาเติบโตอยู่ในครอบครัวที่ที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจโรงพิมพ์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยซึมซับเข้าเส้นในเรื่องของสี ดีไซน์ก็คือเรียนจบ Visual Communication Design ก็เลยได้มีโอกาสเรียนในช่วงปริญญาตรีที่เกี่ยวกับดีไซน์ต่างๆนะคะ แล้วเราก็นำทุกๆความรู้ที่เรามีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ และทำงานด้วยใจ เวลาที่ลูกค้ามา consult หนูดีแบบ one on one นะคะ ยิ่งมีเวลาอยู่ด้วยกันนานมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้เข้าถึงตัวตนของลูกค้ามากเท่านั้น เพราะว่าต้องบอกว่าลูกค้าแต่ละท่านที่มา แม้จุดประสงค์จะเหมือนกันคืออยากรู้ว่าตัวเองควรจะต้องแต่งตัวแบบไหน อยากรู้ว่าตัวเองควรจะต้องแต่งหน้าแบบไหน ใช้โทนสีอะไรที่มันดูเข้า เห็นโซเชียลมีเดียที่คนมาทำ personal color กันเยอะ ก็เลยเกิดความสนใจ แต่เวลาที่หนูดีอะ work กับลูกค้า มันไม่ใช่แค่การเอาองค์ความรู้แบบนั้นนะคะ มาคุยกัน แต่หนูดีใช้ใจฟังลูกค้าค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าหลายๆท่านที่ได้มีโอกาสมา consult กันน่ะ จะบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกับที่เขาคิดไว้เลย เขาคิดว่ามันควรจะต้องเป็น 1 2 3 4 มีหลักการนู่นนี่นั่น แต่พอมาเรียนจริงๆแล้วกลับพบว่ามันมีรายละเอียดที่เยอะมากๆ แล้วหนูดีก็เต็มที่มากๆกับเวลาที่ให้กับลูกค้าโดยที่ หนูดีให้แบบไม่กัก แล้วก็จะดูค่ะว่า สิ่งที่ลูกค้าแต่ละคนต้องการเนี่ย คืออะไรจริงๆ ไม่ใช่แค่การที่เรามีคอร์สแล้วก็ทำตามขั้นตอน ทุกคนได้ออกมาเหมือนกัน ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ คือดูจาก ความต้องการภายในของลูกค้าจริงๆ ดูจากพลังงาน ดูจากความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ ลูกค้ามาเจอกันเนี่ย มักจะบอกค่ะว่าหนูดีอะ เหมือนเป็นนักบำบัด เหมือนเป็น healer เหมือนได้มาพบกับจิตแพทย์ เป็นความรู้สึกหลายๆอย่างที่ปนๆรวมกันอยู่ในคนคนเดียว แล้วนั่นนะคะก็ทำให้หนูดีอะ ได้ตัดสินใจ เลือกที่จะทำตามเสียงของตัวเองมากขึ้นนะคะ หนูดีเลยตัดสินใจที่จะ ใช้ความรู้สึก ของตัวเอง และ ได้ตัดสินใจ ศึกษา เกี่ยวกับการทำ healing เริ่มจากการฮีลให้ตัวเองก่อนเลย เพราะว่า ตัวเราอะ ถ้าเราไม่มีพลังงานมากพอที่จะ ฮีลตัวเอง เราจะไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะว่าถ้าวันไหนที่เราไม่สบาย เอาแค่ตัวเองอะก็ไม่รอดแล้ว และในทางจิตวิญญาณอะ เราทุกคนคือคนป่วยค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเราทุกคนเป็นคนป่วย เพราะว่า เราอะไม่คอนเน็กกับตัวเองเลย เราใช้เวลาวุ่นวายไปกับ สิ่งรอบข้างไปหมดทุกอย่างเลย เราไม่ได้คอนเน็กกับตัวเองเลยว่า เรามีความต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนี้ที่เราตามหา เรากำลังให้คุณค่ากับอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ ใจเราเลย เราไปโฟกัส กับสิ่งที่มันเป็นเปลือก สิ่งที่ มันไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจเราเลย ไม่ว่าจะเป็น ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่เราทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไป แต่วันหนึ่งอะเรากลับค้นพบว่า เราได้ทิ้งโอกาส ทิ้งผู้คนมากมาย เพราะเราวิ่งไล่ล่าตามหาความฝันของเรา แล้ววันหนึ่งเราก็กลับค้นพบว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการที่สุด เป้าหมายของเราก็จะขยับออกไปเรื่อยๆ หรือถ้าบางคนโชคดี ก็จะกลับมาฉุกคิด คุยกับตัวเองอีกครั้งว่าแล้วจริงๆอะเราต้องการอะไร ถ้าคำตอบที่ได้มันมาจากข้างในใจของเราอะค่ะว่า เราเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆ จากอะไรจริงๆ ก็ถือว่าโชคดี แต่หนูดีอะ เป็นคนที่ตามหาแล้วเราก็อยากตามหาให้มันสุด เพราะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างข้างในอะ ที่มัน เรียกร้องเราว่า เราควรจะต้อง ทำตามนะ แต่เราดันใช้ความคิด ใช้ความ วุ่นวาย ต่างๆ ที่ มันรบกวนจิตใจอะเข้ามาเป็นองค์ประกอบ เราไม่ใช้ความรู้สึกตัวเอง ซึ่งมันไม่ง่ายนะคะ ที่เราจะเข้าประตูความรู้สึก แบบที่ไม่มโน ไม่ใช่ความรู้สึกที่เป็นความอยากความโลภ แต่เป็นความรู้สึกที่มันมาจากข้างในจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ค้นหาอะไรบางอย่างข้างในของเราอะ มันต้อง มีสมาธิ มีสติ แล้วก็ เข้าโหมดความว่างค่ะ สิ่งที่วันนี้อยากจะบอกทุกคน เล่าเรื่องราวต่างๆนานามา แค่อยากจะบอกว่าทุกๆคนนะคะ มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เราทุกคนน่ะ ไม่สมควรได้รับการตัดสิน จากใครเลย เพราะว่าเราทุกคนน่ะ มีเส้นทางการเรียนรู้ การเติบโต และมี เป้าหมายในชีวิต ที่แตกต่างกันรวมไปถึงเป้าหมายทางจิตวิญญาณด้วยค่ะ ว่าเราเกิดมาทำไมบนโลกนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่สมควร ที่จะไปตัดสิน ว่าใครควรจะต้องทำอะไร และเราก็ไม่ควรตัดสินตัวเองค่ะ เพราะการตัดสินมันอาจจะ ปิดกั้นศักยภาพตัวเรา แล้ววันนี้ที่หนูดีตัดสินใจเลือกที่จะมาทำคลิปพูดเรื่องราวของตัวเองให้ทุกๆคนฟัง ยาวๆแบบนี้ มันเป็นเพราะว่า หนูดีคุยกับตัวเองนานมากๆเลยนะว่า สิ่งที่เราต้องการจริงๆอะมันคืออะไรกันแน่ การที่เราทำงานช่วยยกระดับความรู้สึกผู้คน ก็เป็นสิ่งที่มันดีต่อใจมากๆอยู่แล้ว แต่ ถ้าเราต้องการที่จะ ช่วยเหลือผู้คนให้มากขึ้น แล้วลูกค้าหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนูดีควรจะสื่อสาร ให้มัน เข้าถึงความรู้สึกเนี้ย เพราะว่าเวลาเห็นในโซเชียลมีเดีย ไม่เห็นโหมดนี้เลยที่มันรู้สึกสบายๆเป็นธรรมชาติรู้สึกเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งตอนนี้หนูดีกำลังเดินมาที่สวนสาธารณะค่ะแล้วก็ เป็นสถานที่ที่หนูดีเนี่ยเลือกที่จะมา grounding ตัวเอง ใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะหนูดีจะ พาทุกคนไป grounding ด้วยเหมือนกันนี่คือไม่ได้อยู่ในสคริปต์เลยและวันนี้ที่พูดไม่มีสคริปต์ก็คือเล่าทุกอย่างมาจากใจมาจากความรู้สึกว่า วันนี้ ได้ค้นพบตัวเองแล้วว่า เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร การที่หนูดีได้เจอตัวเอง ในระดับที่ลึกขึ้น ละเอียดขึ้น แล้วก็ได้ช่วยผู้คน ให้เข้าสู่ความรู้สึก ตัวเองได้มากขึ้น ได้เจอ เสียงข้างในของตัวเองว่าเรามีความต้องการอะไร ได้เจอว่าความสุขของเราคืออะไร หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในสภาวะที่มันสับสน เหนื่อย หรือเราต้องการคำตอบอะไรสักอย่าง เราจะต้องทำยังไง ซึ่ง วันนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะว่า เรามาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังกันแล้วกัน ถ้าใครโชคดีเจอกัน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณ confirm ค่ะว่าสิ่งที่ คุณกำลังคิดอยู่นะตอนนี้อาจจะต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง หนูดีอาจจะเป็นคนที่ช่วยคุณได้ เพราะหนูดีก็อธิษฐานไว้ค่ะว่า ถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือใคร ให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวเอง และได้เห็นคุณค่าในงานที่หนูดีทำ เราจะมาเจอกันค่ะ หนูดีเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไม่บังเอิญ ทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตมันจะเป็นจิ๊กซอว์อะไรบางอย่างถ้าเกิดว่าเราสังเกต และเราจะได้ค้นพบคำตอบเหล่านั้นค่ะ ถ้าเกิดทุกคนใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าอยากตามหาตัวเองอยากเจอตัวเอง หนูดีบอกได้เลยว่าการที่มาเจอหนูดี มาเรียนกับหนูดี มันจะไม่ใช่คำตอบที่เราคิดไว้เลยด้วยซ้ำในบางครั้ง และมันจะเป็นอะไรที่มันเข้าไปสู่ใจ พอเราเข้าไปสู่ใจอะ เราจะรับรู้ได้เลยว่าการสั่นสะเทือน ความรู้สึกต่างๆที่มันสะเทือนออกมา และเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่ใช่อะ มันจะเกิดขึ้นค่ะ โดยที่เราอะจะรับรู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ยังตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ และอยากเจอคำตอบ มาพบกันนะคะ เพราะหนูดีอยากจะเป็นตัวช่วยให้กับทุกๆคนที่กำลังตามหาตัวเอง ได้ค้นพบและปลดล็อกศักยภาพของตัวเรา ให้เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็ทักมานะคะ ใน Line OA ค่ะ บ้านเขียว <laughs> เขาต้องบอกว่าบ้านเขียวสิ ทักมาที่บ้านเขียวนะคะ เราเจอกันนะคะ เพราะว่าหนูดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าอนาคตเราจะมีความเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานอะไรยังไง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากได้คำตอบแล้วก็ลงมือเลย อย่าเสียเวลาเลย เพราะว่าทุกๆคนมีเวลาและมีไทม์ไลน์ ถ้าเรายังใช้ชีวิตอย่างรอว่าวันนั้นเมื่อไหร่จะมาถึง มันก็จะรอไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนที่วันนี้หนูดีตัดสินใจที่จะมาสื่อสารกับทุกคนว่าเรามีความสามารถอะไร และเราช่วยเหลืออะไรได้บ้าง และถ้านี่เป็นคำตอบ ที่จะมาช่วยยืนยัน ช่วย confirm ช่วยสะท้อนว่าสิ่งที่คุณกำลังเดินมา มันถูกแล้วหรือยัง เพื่อให้ได้รู้ว่าข้างในเราต้องการอะไรจริงๆ มาพบกันนะคะ